ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ลงของแล้วนะครับ แต่ว่า
In 1/4 mile.
มีนัดลงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ ปกติก็ต้องเข้าอีกทางหนึ่งครับผม แต่ว่าทางนั้นพอดีเขาปิดทำถนนนะครับ ก็เลยต้องเข้ามาแถวหมู่บ้านคนนะครับ ก็ที่ลงของที่นี่ก็จะมาทุกครั้งประจำครับ เวลาที่ออกจากบ้านมานะครับ เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ มาส่งที่นี่เป็นประจำนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านบ้านนะครับ อันนี้ก็กำลังจะไปหาปั๊มนะครับ มันมีปั๊มหนึ่งอยู่ใกล้ๆที่ลงของเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ต้องขับรถไกลนะครับ
Turn right.
โรงงานที่เห็นข้างหน้านั่นก็เป็นโรงงานที่จะลงของพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นโรงงานค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีพวกรถพวกข้าวโพดนะครับ แป้งทุกอย่างหลายๆอย่างเข้ามาส่งนะครับข้าวโพดแป้งสาลีข้าวสาลีอะไรเงี้ยนะครับ โค้งนี้ก็ค่อนข้างแคบ นิดนึง ครับ
Turn left on Kemper Avenue, then take the first left.
นี่ก็เป็นโรงงานที่จะลงพรุ่งนี้นะทุกคน ก็จะมีรถไฟเข้ามาส่งของเยอะเหมือนกันนะครับ
1/2 mile, turn right.
เมื่อกี้ก็ผ่านมาปั๊มหนึ่งครับ แต่ว่าปั๊มนั้นเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองมาดูปั๊มนี้นะครับ เมืองนี้ก็ที่จอดตัวเลือกไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูปั๊มอันนี้กันว่า จะยังมีที่เหลือจอดอยู่หรือเปล่านะครับ
Grandview Avenue.
ข้างหน้านี่ก็เป็นปั๊มนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเมืองนี้ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ เป็นเมืองเล็กๆ ส่วนมากก็จะมีแต่พวกรถที่เป็นแท้งเป็น ส่งพวกเมล็ดข้าวโพดอะไรเงี้ยนะครับ ที่เข้ามา โอเคครับทุกคนยังไม่เต็มครับ อ๋อ แต่มันเป็นที่จองครับฝั่งนี้ งั้นเราน่าจะจอดฝั่งนี้ได้อยู่ครับ ก็ยังเหลือที่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม ยังไม่เต็ม ส่วนมากเมืองนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถวิ่งเพ่นพ่านเยอะนะครับ รถบรรทุกมันจะไม่ใช่สายทางผ่านสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เขา มีโหลดมาส่งแถวนี้โดยเฉพาะนะ ปกติมันจะไม่ใช่เส้นทางที่แบบ ผ่านของทางหลักนะครับ ก็จะมีรถที่ผมจะไปส่งพรุ่งนี้ก็จะมีรถแบบนี้เยอะอยู่นะครับ รถที่เขาขนพวกนี้ แบบ hopper bottom ก็จะปล่อยของลงจากข้างล่างนะครับขนพวกเมล็ดข้าวโพด พวก เมล็ดข้าวสาลีอะไรเงี้ยครับ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ผมมาเมื่อกี้ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะ แต่ว่าก็ยังดูแบบ ครึ้มๆอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นบริษัท อะไรไม่รู้ครับขนเหมือนแบบว่า หางพื้นเรียบแต่ว่ามีผ้าใบคลุมนะครับ น่าจะเป็นที่จอดของบริษัทเขานะครับ ข้ามไปฝั่งนู้น เป็นแบบหางพื้นเรียบแล้วก็สไลด์ผ้าใบปิดเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับทุกคน โรงงานที่ผมมาส่งนี่ก็จะเป็นมีรถไฟเข้ามาเยอะมากครับ วันนั้นกำลังจะเข้าไปถึงที่ลงของแล้วนะครับ ไปเจอรางรถไฟขวางอยู่รอนานมากครับกว่าจะได้เข้า กว่าจะหมดขบวนแต่ละทีก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ รถไฟค่อนข้างยาวครับ นี่ก็เป็นปั๊มเล็กๆนะคุณก็ยังมีตาชั่งให้ใช้บริการด้วยนะครับ